ปาน จะมีเสลี่ยง อ่าแบกแบกว่ารูปจำลองหลวงปู่ปานไปที่ ท่าเรือ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาให้พวกผู้ว่าขึ้นมา
ตรงนั้นจะ เป็นการแสดง มีการแสดงอยู่ รอบๆก็จะมีโรงทานเพียบเลยนะอืม